แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาอัปเดตเงินเดือนทหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ เจ็ด สิงหาคม กรมบัญชีกลาง โอนเงินเข้า เงินเดือนทหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ เจ็ด สิงหาคม กรมบัญชีกลาง โอนเงินเดือนทหารกองประจำการ หรือทหารกองประจำการ ได้รับเงินผ่านระบบ e-Social Welfare รวมทั้งเงินเดือนข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และเงินบำนาญตามปฏิทินการจ่ายเงิน มาดูตารางจ่ายเงินเดือนทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทหารกองประจำการจะได้รับเงินเดือนในอาทิตย์ที่สองของเดือน และไม่ตรงกับวันหยุดราชการตามกำหนดการของกรมบัญชีกลาง อัปเดตตารางจ่ายเงินเดือนทหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้
เริ่มมกราคมโอนจ่ายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กุมภาพันธ์โอนจ่าย เจ็ด มีนาคม มีนาคมโอนจ่าย แปด เมษายน เมษายนโอนจ่าย แปด พฤษภาคม พฤษภาคมโอนจ่ายในวันที่ สิบ มิถุนายน มิถุนายนโอนจ่ายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม กรกฎาคมโอนจ่ายในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ สิงหาคมโอนจ่ายในวันที่ ห้า กันยายน กันยายนโอนจ่ายในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ตุลาคมโอนจ่ายในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พฤศจิกายนโอนจ่ายในวันที่ แปด ธันวาคม และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนจ่ายในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ นี่คือการอัปเดตทั้งปีของปฏิทินการจ่ายเงินเดือนของทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในที่นี้แอดขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ทหารแนวหน้ากันทุกคนและผู้ที่ อยู่ตามชายแดนผู้ที่ประสบภัยจากการประทะในครั้งนี้ด้วยนะคะ อัปเดตวันนี้ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด